อาการแสดงของโรคนี้นะครับหลังจากที่เรารับเชื้อเข้าไปเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มใหญ่คือกลุ่มแรกที่การรับเชื้อครั้งแรกนะครับอาการอาจจะไม่รุนแรงนะครับมีอาการเพียงไข้ปวดเมื่อยตามตัวนะครับส่วนใหญ่จะพบในกลุ่มเด็กเล็กนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีการติดเชื้อซ้ำครั้งที่สองนะครับอันนี้ก็อาการจะรุนแรงขึ้นนะครับซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามระยะก็คือระยะไข้นะครับระยะวิกฤตแล้วก็ระยะฟื้นตัวนะครับระยะไข้ก็จะกินระยะเวลาประมาณ สองถึงเจ็ด วันนะครับมีอาการไข้สูงไม่ไอไม่เจ็บคอนะครับพวกนี้จะปวดเมื่อยตามตัวนะแล้วก็มีเบื่ออาหารแล้วก็บางคนก็จะมีเจ็บชายโครงข้างขวาเนื่องจากตับโตด้วยนะครับแล้วก็อาการจะเป็นอยู่ประมาณไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีภาวะวิกฤตก็คือคนไข้จะเริ่มมีภาวะความดันต่ำนะครับเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็มีพลาสมารั่วมาจากหลอดเลือดนะครับก็จะมีภาวะช็อกนะครับก็อาการช็อกก็คือจะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนนะครับเหงื่อออกเยอะปัสสาวะออกน้อยนะถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ก็จะเข้าสู่ระยะฟื้นตัวก็คือไข้จะลดลงนะครับแล้วก็มีผื่นแดงตามตัวนะครับผู้ป่วยก็จะรู้สึกสบายตัวขึ้นกินข้าวได้นะครับ